สวัสดีครับเข้าพื้นที่แล้วนะผมตอนนี้เราออกมาจากจำปาดงแล้วนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ ลานปู่นะโอ้พามาดูถนนสวยๆนะครับ นี่ครับถนนสวยๆต้อนรับงานองค์ปู่นะครับโอ้เสร็จทันพอดีนะครับ เสร็จทันเวลา อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้นะครับ อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ นี่ครับถนนสวยๆนะครับก่อนถึงลานปู่นะครับเลี้ยวเข้ามาแล้ว ตรงนี้ก็จะหมดไฟแล้วนะครับหลุดโค้งมา ประมาณสักสามร้อยเมตรนะสามร้อยสี่ร้อยเมตรก็จะถึงลานปู่ปาริจิต อากาศเริ่มเย็นนะครับผม หนาวแน่นอนนะ งานปู่ปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับอยู่ด้วยกัน สามวันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับกับ MU NINE Channel นะ MU NINE ถึงแล้ว โอ้มีร้านค้านะฮะมีร้านค้าพรุ่งนี้เช้าให้ดูนะร้านอะไรนะ อ้าวงานปู่นะครับมีร้านค้าแล้วนะครับตรงข้ามร้านปู่ บรรยากาศสดๆนะครับสาธุสาธุปู่ปาริจิตนะครับ อากาศสดๆเรียวๆ ที่วังปู่ปาริจิตนคราชนะ ทีมงานก็พักผ่อนแล้วนะพักผ่อนแล้ว อืม เข้าที่พักกันหมดแล้วนะ ช่างก็น่าจะเข้านอนแล้วนะครับพอทำงานกันทั้งวันนะครับวันนี้ทำงานกันทั้งวัน จิโก้นะรถจิโก้
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออ้าย
หมออยากจะบอกคุณชัยพลว่า คนรักของคุณอาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน สิ่งที่จะช่วยต่อชีวิตเขาได้มีสิ่งเดียว คือกำลังใจ
อ้ายจ๋า น้องขอโทษอ้ายหลายๆเด้อ ที่ผ่านมา น้องบ่เคยบอกอ้ายเลย ว่าน้องเป็นหยัง แต่น้องอยากขออ้ายได้บ่ อ้ายอย่าถิ้มน้องเด้อ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชาย ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกันขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝัน